อู้สองดอกเลย สามดอกเลย
เห็ดผึ้งเขามันจะออกเป็น
นี่นี่ครับนี่
อุ้ยหลายอยู่นี่เต็มเลยนะ
โอ้นี่นี่ ว้าว
เต็มเลยเต็มเลย้
นี่โอ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้บ่ผมบ่ได้เอามาจับว่างนะครับเด้อ
คันอันเพิ่นออกเพิ่นจะออกเป็นหมู่โลด
เออเพิ่นดอกสิออกเป็นหมู่เป็นจุ่ม
เขาจะม่วนน้ำแน่นี่ละเมื่อวานนี่กัน
อืม อืม
เห็ดผึ้งข้าวนะจ๊ะแกงอร่อยอร่อยหวานเจี๊ยบนี่คือกิน เนี่ย
ขูดเอาไอ้
เอาดินออก
เอาดินเอาเสือเพิ่นออกนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็สิได้เกิดปีปีต่อไปนะครับเนาะ
เสือก ว้าวสวยงามมากเพียงกำลังซ่อง
พามาหาเห็ดผึ้งนะครับเนาะ
อุปกรณ์ อุปกรณ์หาเห็ด
อุปกรณ์หาเห็ดก็มีกระตาใส่เนาะครับเนาะมีน้ำขวดหนึ่งมีมีดสั่นแล้วก็มีเสียมเนาะครับเนาะ
น้ำ ได้เห็ดแล้วหรอเนาะ เห็ด
ก็เข้ามากอะ
ไป
อันนี้เนาะพี่น้อง
ไปหลุมน้ำกัน
ถ้าหา
ไปหลุมน้ำกันจ้ะ
เห็ด ผึ้งเขานะครับเห็ดผึ้งข้าวนะครับเนาะ อ่า โอ้มีชาวบ้านเขาก็มาหากัน ชาวบ้านเขาก็มากันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาเพิ่นมาก่อนเพิ่นสิได้หลายอยู่บ่จ๊ะมาไปเมืองนำกันนะพี่น้อง นะครับชาวบ้านเพิ่นมาเพิ่นก็ว่า เพิ่นบ่ทันได้พ้อเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาก่อนละ ไปครับ ไปหากันพี่น้องปะ ในบ้านเพิ่นพ้อว่าไปพี่น้องไปเมืองนำที่บ้าน นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับที่เฮาที่เฮาตามหานะครับเนาะ นี่พี่น้องเห็ดเผิงเขานะครับเนาะพี่น้องก็เห็นบ่เห็ดเผิงเขา นี่ครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะ
แกงหวานเลย
อืม เพิ่นจะบ่ขมเด้อเพิ่นเพิ่นจะบ่ขมเนาะครับเนาะเห็ดเผิงเขา นะครับ ค่อยๆแกะ นะครับ เห็ดเผิงเขาจะบ่ขมเนาะครับเนาะจะแกงหวานอร่อยนะครับเนาะ นะครับ
พอดีงามดอกสานี่ นี่ไปหาต่อจ้ะ
ไปครับไปพี่น้องไปหาต่อ สีมันจะคล้ายๆกับสีใบไม้เนาะครับเนาะถ้าบ่สังเกตก็สิบ่ค่อยเห็น
นี่ค่ะสีใหม่โอ้โห
อืม
ตอนนี้ก็เข้าไปดอก อะไร
อ่ะอ่ะหาเคลียร์ นี่ครับการหาก็จะเคลียร์เคลียร์ตามใบไม้เคลียร์มือเนาะครับเนาะ
เพื่อหา เป็นออกคนบริออกดอกเดียวนะ สวย
ลักษณะการออกเพิ่นก็จะคล้ายๆกับเห็ดปวกหรือเห็ดโคนบ้านเฮานี่ครับเพิ่นจะออกเป็นกลุ่มนะครับนะแต่ว่าจะบ่แม่นกลุ่มใหญ่คือจั่งเห็ดปวกเห็ดโคน ก็จะออกสามสี่ดอกห้าดอกจังซี่ครับ นะครับแต่มันได้สมบูรณ์อีหลีก็เพิ่นก็จะออกเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ เห็ดผึ้งข้าวเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ โอ้แม่นเพิ่นพ่อบ่นี่ แม่นเพิ่นพ่อได้พ่อบ่ครับ เนี่ยเราสิไปเมือง พ่อเฮ็ดเพิ่งยังครับ เฮ็ดเพิ่งบ่
เฮ็ดเพิงเข่าค่ะ
อ๋อเฮ็ดเพิ่งเขานี่เด้อพี่น้องมาเมืองโอ้นี่เพิ่นก็ได้คือกันเฮ็ดเพิ่งเขากับเฮ็ดปวกแค่น้อยเนาะครับเนาะ
ค่ะ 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 จ้า
ขออนุญาตถ่ายด้วยครับ
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องการหาอยู่หากินของ
ค่ะ
แถบอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ
จ้า
หากินตามป่าก็เคลียร์จังซี่แหละครับพี่น้องเคลียร์คือกัน
จ้าเที่ยไปสิละค่ะ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยมันยังเกิดหลายเมื่อวานเนี่ยเที่ย
อืมเห็นเพิ่นว่าได้หลายอยู่เมื่อวาน
เมื่อวานเนี่ย
ครับแม่บ้านเพิ่นก็มาเพิ่นก็ได้พอไปไปแกงอยู่ มื้อนี้ฝนตกก็บ่เห็นเนาะ <laughs>
ฝนตก ซีรีเลย
อืมเพิ่นบ่ค่อยมักกันนี่บ่เอาเอาใบตะหมุบนั่น
กินของก็
ครับพี่น้อง มาหาทั้งเห็ดหาทั้งใบตะหมุบนะครับเนาะได้ก็เก็บพอได้ไปแกงกับ พอได้ไปกินกับน้ำพริกเนาะครับเนาะ ไปหาต่อครับพี่น้อง ครับพี่น้องมาปล่อยนั่นแม่นบ่นี่ นี่ครับนี่แม่นบ่นี่ นี่ใบไม้ปกกันอยู่นะครับเนาะ โอ้สองดอกเลย สามดอกเลย
ของเขามันจะออกเป็นมือของเขาอุ้ยนั่นดูเต็มเลยนะ
นี่นี่ครับนี่ โอ้นี่นี่ ว้าว
เต็มเลยเต็ม้
นี่โอ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้บ่ผมบ่ได้เอามาจับว่างนะครับเด้อ
ค่ะ คันอันเพิ่นออกเพิ่นจะออกเป็นหมู่โลด
เออเพิ่นดอกสิออกเป็นหมู่เป็นจุ่ม
เขาจะมวนน้ำแน่นี่ละเมื่อวานนี่กัน
อืมนี่ครับเปิด
คันเห็น
ที่แรกผมมาผมก็มาพอใบนี้ไอ้ดอกนี้ก่อนเนาะครับเนาะ
ดอกหนึ่งแล้วก็เคลียร์ไปเปิดไปเปิดไปมันก็
แล้วผมก็เปิดมาเรื่อยๆก็มาพอเรื่อยๆเด้อครับนี่เด้อ
เปิดมันก็
นี่บ่ได้มาว่างเด้อครับเด้อพี่น้องเพิ่นเห็นเอ
นี่เด้อดูนี่ฮักเบิดนี่เห็นบ่นี่
อืม
อีกือกินนี่เห็นบ่นี่นี่เห็นบ่
ครับ
นี่ดอกน้อยน้อย
เห็ดเห็ดที่กินได้เด้อครับเด้อ
เมื่อวาน
แมงจะแทะหรือกิ้งกือจะแทะเด้อครับนี่นี่คือกิ้งกือครับมีคนอยู่นี่
อีกือ
นะครับ ท่าน
ป้า
เห็ด อืม
เห็ดผึ้งข้าวนะจ๊ะแกงอร่อยอร่อยหวานเจี๊ยบนี่คือกิน เนี่ย
ขูดเอาไอ้
เอาดินออก
เอาดินเอาเสือเพิ่นออกนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็สิได้เกิดปีปีต่อไปนะครับเนาะ
เสือก ว้าวสวยงามมากเพียงกำลังซ่อง
นี่ครับ งามบ่พี่น้อง นี่คือเห็ดผึ้งเขานะครับ
หามวนเห็ดเผิงเขานะคะเพิ่นออกเพิ่นสิออกเป็นหมู่โหลดดอกคันห้าเก็บได้เห็นเพิ่นดอกหนึ่งห้าก็เคลียร์เกลียไป
อืม นี่ครับเห็นดอกนี้ละดอกแรกนี่ครับ
ห้าก็สิพออีก
<laughs> อ่านี่ครับขาขามันขาดแล้วเพราะว่ากิ้งกือกินแล้วครับเนาะ
โอ้ยนะฮัก
นะครับ เปิดเท้าพี่น้อง
หาต่อหาต่อ
หาตอนนี้นี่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 
หาละหาละ นั่นหานี่ละบอก
นี่นี่นี่ นี่นี่
หานี่ละบอกว้าวพอดีงามพอดีงาม
นี่ เกือบบ่เปิดได้นี่ นี่ดอกกำลังงามพี่น้อง
พอดีงามพอดีงาม นี่แหละมันออกจากซี่แล้วว้าวสวยงามมาก
สวยสวย ห้อยเพิ่นเปิด
มันละมันละมันละ
ห้อยเพิ่นมาหาเมื่อวานนี่ครับเพิ่นเปิดเมื่อนี่
จะเขี่ยก็จะเขี่ยแตกหมดนะ
ก็เจ้าเคลียร์แตกหมดเลย
ยังว่ามันเห็นดอกมันก็เห็นไปเรื่อย
นะครับ นี่ใบนี่ใบนี่เพิ่นเคลียร์เคลียร์จนมุนเมื่อใบตองกรุงนี่ครับ เอาพี่น้องก็เคลียร์ไปเรื่อย นี่นี่เฮ้ย นี่ดอกน้อย นี่ดอกน้อยดอกน้อยพี่น้อง
ใส่ น้อยๆคอยเคลียร์นะ
เออน้อยๆแล้ว แต่ก็เปิดมั้ง
กำลัง
อืม กำลังสวยพี่น้อง
กำลังสวยดอกน้อยๆเนาะ
เปิดมั้งใกล้ๆกันใกล้ๆกันนี่อาจจะเห็นอีก
เออจะออกไปจุ่มไปจุ่มเนี่ยนี่แหละ เคลียร์มั้ย
นี่ครับ
เขาจะบริเคลียร์นะบางทีเขาจะไป
นี่ครับพี่น้องมีแต่ดอกงามเด้อพี่น้องเด้อ
หลุดไปกันเรื่อยๆ
อืมเที่ยวแถวนี้แหละแต่บ่ต้องไปไกลดอกมาก่อนออกมันจะออกย้ายกันไป
ก็จะออกได้ที่เห็ด
ลักษณะการดอกก็คล้ายๆกันกับเห็ดปวกนี่แหละพี่น้องเด้อ เห็ดปวกเห็ดโคนนี่แหละเพราะว่าเพิ่นจะออกย้ายเป็นใกล้ๆกันนะครับเนาะเป็น เป็นกลุ่ม
เนียนนะคะครับเราแบบเนียน
อืมใจมั้งมั้งมั้ง
กำลังโคน
นะครับเพิ่นก็สิโผล่ดอกน้อยๆนึง
ดอกตูม คือเห็ดปวก
น้อยๆเลยครับ
หน่อย
แต่บ่สังเกตก็สิบ่เห็น
บ่บ่เอาดอกแต่ว่าเสียมมันนั่นละค่ะก็เลยเอาแบบที่นี่
อืม เพิ่นหักเพิ่นหักทิ่มแล้วก็ต้องเอานะครับเนาะบ่ซั่นเพิ่นก็สิ
เสียมคือโดน เสียมโดนนะครับ
เหี่ยวทิ่ม
เอาแล้วเอาแล้ว มันอะไรนะ
นี่พี่น้องมาขอขออีกสองดอกนะครับเนาะ ลักษณะเพิ่นสิบ่จมบ่จมลงกับดินนะครับเนาะเพิ่นสิ รากเพิ่นจะแปรอยู่กับดินนะครับนะ
ลากพัดแปรกัน
พอแต่สู้น้อยๆมันก็หลุดละ นะครับ
โอ้ยอีคือกินมาเป็นลายดอกฮะ
นี่ นี่คือกินหมดเลยพี่น้องนะ
มันแสบเนาะอ่าเฮ็ด
มันหวานนะครับเห็ดเห็ดเห็ดผึ้งนี่
โอเคค่ะ
นะครับเนาะ ของ ของดีของหายากนะครับเด้อเห็ดเห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งเขาเพราะว่า เพิ่นบางพื้นที่ก็บ่มีแล้วนะครับเนาะ ทางว่า นะครับบ้านพื้นที่ก็ไม่มีแล้วนะครับเนาะ กล่องสีสั้นๆนี่ได้ครับได้พี่น้องเพราะว่าผมก็เคลียร์ไปนำนะครับเนาะ เคลียร์ซอยแม่บ้านไปนำทายไปนำเนาะ ครับพี่น้องแม่บ้านเป็นมาเป็นพ่อครับอยู่ใส่ละเฮ้ย
นี่
นี่พอดีอยู่ใต้ใบไม้พอดีเนาะครับถ้าว่าสังเกตสิบ่เห็นนะครับเด้อเพราะว่าใบเพิ่นเพิ่นใหญ่คล้ายกับใบไม้นะครับนะ
นี่ตัวหนึ่งใส่ไม่ใหม่เนี่ย
ให้แม่บ้านเปิดใบไม้ออกนะครับ
สองดอกอะ สองดอกเหี่ยงกัน่แล้วช่องสามนี่จูมหน่อยนำนี่เลย
นี สองดอก สาม แล้วสีเพิ่นก็จะคล้ายๆกันเด้อ
จูมหน่อย
สีเพิ่นจะคล้ายๆกันกับใบ
ใบตอง
คล้ายๆกับใบไม้เนาะพี่น้อง
ใบตองใบตองให้มาสีขายกันเลย มาซ้ำหนึ่งก็บ่เห็นเก็บ
ถ้าบ่สังเกตก็บ่เห็นดอก
อุ้ยดอกตุ้มหน่อย
สีจะคล้ายกับใบทองตองแห้งใบใบแห้ง ครับเฮ็ดเพิ่งเขาเด้อพี่น้องเด้อออกแล้วเด้อผมก็บ่ฮู้ว่า เอ่อทั้งบ้านพี่น้องเอิ้นว่าอีหยังเนาะครับเนาะเอิ้นว่าเห็ดเห็ดอีหยังนะครับเนาะแต่ทั้งบ้านผมเอิ้นว่าเห็ดผึ้งข้าวเนาะครับเนาะเห็ดผึ้งข้าวนะครับเนาะ แกงแซ่บพี่น้องเมื่อวานเมื่อวานก็เอาไป
ทั้ง
ออกินแซ่บขนาดอ่ะ นี่เนาะพี่น้องนะ อ่าคลิปนี้ก็ได้ซ้ำนี้แล้วครับนะครับเพิ่งจะเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อที่ เฮ็ดเพิ่งเขานี่เข้าบ้านเพิ่นหากิโลกิโลหนึงก็ได้หลายบาทนะครับเนาะสามสี่ร้อยอยู่ได้พี่น้องเด้อเขาเพิ่นขายเนาะ อันนี้ก็ได้ซ้ำนี้แล้วครับอ่ามื้อนี้ไอ้คลิปนี้เนาะครับเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่มารับชมคลิปของชนคนบันดอย Channel นะครับเนาะอ่า ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับเนาะโชคดีมีสุขนะครับ นะครับก็ฝาก <coughs> กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ชน คนบ้านดอย Channel นี่ด้วยครับเด้อท่านชอบก็กดไลค์ท่านใจก็กดแชร์ให้นำแน่นะครับเนาะ อ่าขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่มารับชม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ